ทุกสิ่งที่เรามองเห็นรอบตัวเรามีที่มาจากสสารที่มีอยู่ในหลายรูปแบบ ทั้งของแข็ง ของเหลว และแก๊ส ในวิดีโอนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแก๊ส ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานะของสสารที่สำคัญที่สุดในธรรมชาติ แก๊สมีบทบาทอย่างมากในชีวิตประจำวันของเรา แต่หลายคนอาจจะไม่รู้จักมันดีนัก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับแก๊สว่ามันคืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ แก๊สคือสสารที่มีลักษณะพิเศษ เนื่องจากอนุภาคในแก๊สมีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และกระจายตัวไปในทุกทิศทาง ในแก๊ส โมเลกุลจะไม่ติดกันเหมือนในของแข็งหรือของเหลว แต่จะแยกจากกันและเคลื่อนที่อย่างอิสระทั่วทุกทิศทาง ซึ่งทำให้แก๊สมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากสสารในสถานะอื่น ๆ อย่างเห็นได้ชัด ตัวอย่างที่เราคุ้นเคยกับแก๊สในชีวิตประจำวันมีมากมาย เช่น อากาศที่เราใช้หายใจ ซึ่งประกอบไปด้วยแก๊สหลักอย่างออกซิเจนและไนโตรเจน ก๊าซหุงต้มที่เราใช้ทำอาหาร หรือแม้แต่ก๊าซในถังที่ใช้ในการทำงานต่างๆ ที่เห็นได้บ่อยในบ้านเรือนและอุตสาหกรรมต่างๆ แก๊สมีคุณสมบัติทางกายภาพที่สามารถอธิบายได้ด้วยกฎทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียกว่ากฎของแก๊ส ซึ่งในที่นี้จะขอพูดถึงสองกฎหลักที่สำคัญ คือกฎของบอยล์และกฎของชาร์ลส์ เริ่มที่กฎของบอยล์ซึ่งบอกว่าเมื่อแก๊สมีอุณหภูมิคงที่และปริมาตรของมันลดลง จะทำให้ความดันของแก๊สเพิ่มขึ้นและในทางกลับกัน หากความดันลดลง ปริมาตรจะขยายตัว นี่คือเหตุผลที่คุณเห็นว่าเมื่อคุณบีบถุงบรรจุก๊าซ ความดันในนั้นจะเพิ่มขึ้น กฎของชาร์ลส์บอกว่าเมื่ออุณหภูมิของแก๊สเพิ่มขึ้น ในขณะที่ความดันคงที่ ปริมาตรของแก๊สจะขยายตัวออก เช่นเดียวกับที่เราจะเห็นว่าเมื่อก๊าซถูกทำให้ร้อนขึ้นในภาชนะที่ปิดสนิท เช่น ในบอลลูน ก๊าซจะขยายตัวและทำให้บอลลูนบวมขึ้น แก๊สไม่ได้มีแค่บทบาทในชีวิตประจำวัน แต่ยังมีความสำคัญในหลาย ๆ อุตสาหกรรมด้วย เช่น การผลิตพลังงานจากก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักในการผลิตไฟฟ้าในหลายประเทศ หรือในอุตสาหกรรมเคมีที่ใช้แก๊สเป็นวัตถุดิบในการผลิตสารเคมีต่างๆ นอกจากนี้แก๊สยังมีบทบาทสำคัญในสิ่งแวดล้อม เช่น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีบทบาทในการสังเคราะห์แสงของพืช และเป็นก๊าซที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกด้วย ในร่างกายของเราออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปก็เป็นแก๊สชนิดหนึ่งที่สำคัญมากในการทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ โดยเฉพาะกระบวนการหายใจและการสร้างพลังงานที่เซลล์ของเราต้องการ ในอุตสาหกรรมยานยนต์และเครื่องจักรก็มีการใช้ก๊าซในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์หรือทำงานต่างๆ เช่น การใช้ก๊าซธรรมชาติในการขับเคลื่อนรถยนต์ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้น ท้ายที่สุด เราจะเห็นว่าแก๊สมีความสำคัญในกระบวนการต่างๆ ในธรรมชาติ ตั้งแต่การหมุนเวียนของแก๊สในบรรยากาศ ไปจนถึงกระบวนการภายในร่างกายที่ทำให้ชีวิตของเราอยู่ได้ แก๊สมีบทบาทสำคัญในทุกๆ ด้านของชีวิต ตั้งแต่การหายใจของเราไปจนถึงการใช้งานในอุตสาหกรรมต่างๆ หวังว่าคุณจะได้รับความรู้เกี่ยวกับแก๊สมากขึ้น ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป